สวัสดีครับ วันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ มาที่ บ้านหนองปิ้งไก่นะครับตำบลนาบัวคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมผมทศภาคตาลานครับ วันนี้จะมาดูแปลงนา ที่มีการระบาดของไหนแดงครับ นี่มันเป็นปัญหาว่า ระบาดมันซ้อนกันอยู่ครับเนี่ย ก็ว่าไนโตรเจนมันจะสูงมากเกินไปกว่าข้าวมันจะงามเกินนะครับ มันแตกขยายได้ดีขนาดนะครับเนี่ยมันซ้อนกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวสักหน่อยก็ต้องปล่อยน้ำให้แห้งแล้วเพื่อจะได้แกล้งข้าวอีกรอบหนึ่งตอนนี้กำลัง ทำการ ให้มันแพร่กระจายให้มันเต็มทุ่งก่อนตอนนี้กำลังระบาด ครับแล้วนี่ก็คือ เข้าช่วงที่ กำลัง สเกลไปในสักยี่สิบวันนะครับกำลังโน้มรวง อันนี้ก็มีการ ระบาดของแหน่แดงเหมือนกันครับ เนี่ยมันมันไหลมาจากตรงนี้แล้วก็มาขยายนี่มันตายไปรอบแล้วนี่มันเกิดใหม่นะครับเนี่ยนี่ มันเบี้ยน้อยๆนี่มันจะขยายได้อีก เพื่อจะเป็นสืบทอด กรรมพันธุ์รุ่นต่อไปครับ คือเอามาปล่อยครั้งเดียวมันก็อยู่ได้ หลายๆครั้งครับอันนี้คือวิธี เปียกแห้งแกล้งข้าวครับของธนาวันหยุดครับครับถ้าใครอยากได้ข้าวไปกินหรือว่าอยากได้ไหนแดงก็ลองมาหาแถวนี้ครับทางหนองปิ้งไก่นะครับ ข้าวปลอดสารพิษและก็ไหนแดง ใช้แทน ปุ๋ยยูเรีย ครับครับ